ถูกเตะเข้าที่ท้อง กระแสตอบรับดีเกินคาดจริงๆสำหรับสังเวียนครัวลุงรงไฟท์ของศิลปินตลกรุ่นใหญ่วัย หกสิบ ปีจตุรงค์โพธารามหรือจตุรงค์ มกจก แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้ถือโอกาสดีมอบเซอร์ไพรส์ใหญ่ ให้แฟนคลับและคอมวยต้องร้องอู้หูด้วยการชวนน้องชายคนสนิทโก๊ะตี๋อารามบอยขึ้นสังเวียนแลกหมัดหนึ่งต่อหนึ่งพร้อมเขียนข้อความประกอบไม่มึงก็กูให้แม่งตายกันไปข้างแสนแสบบุญเจริญ versus เปียกสมิธครัวลุงรงไฟคู่ที่ ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่างานนี้ทั้งสองหนุ่ม พร้อมจัดหนักแบบไม่มีคำว่ายอมจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโก๊ะตี๋อารามบอยที่โชว์ skill เดือดรัวหมัดเทพไม่ยั้งแม้ว่าอีกฝ่ายจะพยายามใช้ทักษะหลบซ้ายหลีกขวาแต่ก็ไม่สามารถต้านทาน speed ความเร็วได้ ก่อนที่ภายหลังทางฝั่งจตุรงค์มกจกจะพยายามแก้เกมด้วยง้างเท้าถีบกลับแต่สุดท้ายแล้ว ก็ลงเอยด้วยการเซเสียหลักล้มหงายท้องลงไปนอนกองกับพื้นแทน เล่นแฟนๆที่นั่งเชียร์อยู่ขอบสนามรวมถึงกรรมการต่างพากันหาน้ำตาเล็ดไม่เว้นแม้กระทั่งแฟนคลับบน อินสตาแกรม เจ เอ ที ยู อาร์ โอ เอ็น จี พี ที่ต่างก็เข้ามาสาดคอมเมนต์รัวๆว่าณจุดนี้วงการมวยต้องจดจำแล้ว